วันนี้นะฮะผมจะคอนเฟิร์มดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีธนูนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ท่านรอคอยแน่นอนเพราะว่าเป็นคลิปที่จะทำนายดวงชะตาท่านอย่างละเอียดจริงๆนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นเนี่ยดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงละเอียดจริงๆฮะละเอียดทุกแง่ทุกมุมด้วยตำรานะครับของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียโหราศาสตร์สากลสามตำรานี้และมีหลายๆคัมภีร์โฟกัสไปที่ตัวท่านเรียกได้ว่าละเอียดจริงๆทุกแง่ทุกมุมครับหาคำตอบในปีหกแปดว่าดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรได้ในคลิปนี้คลิปเดียวแน่นอนนะครับฝากทุกท่านช่วยกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจรวมถึงพิมพ์คำว่าสาธุน้อมรับคำทำนายนะครับหรือสมหวังดังคำนายได้เลยนะฮะเริ่มต้นด้วยจิตที่เป็นกุศลนะครับคำทำนายต่างๆก็จะส่งผลในทางที่ดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญเลยนะครับฝากอุดหนุนกำไล kritconfirm ของผมนะครับนำเป็นของขวัญให้กับตัวท่านเองในปีใหม่หรือว่ามอบให้กับคนที่คุณรักตรงนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับกำไลทำจาก stainless steel เรียกได้ว่าไม่ลอกไม่ดำและที่สำคัญครับเป็น free size ใส่ได้ทุกขนาดข้อมือเลยนะครับอักขระสิบสองราศีเรียกได้ว่าครบถ้วนทุกราศีสามารถใส่ได้และมีหัวใจพระคาถานะฮะสลักติดตัวเลยนะฮะสิบเอ็ดบทด้วยกันนะฮะเหมือนท่านพกคัมภีร์ติดตัวนะครับเพราะฉะนั้นครับใครต้องการกำลังใจต้องการเครื่องประดับที่สวยหรูไม่ควรพลาดจริงๆเลยนะฮะบูชาได้เลยตอนนี้นะฮะเพียงพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์หรือทักเข้ามาในข้อความเลยนะฮะท่านพิมพ์คำว่าส่งข้อความเลยตรงนี้นะฮะแล้วก็สนใจที่จะบูชากำไลผมจะติดต่อกลับไปหาท่านแน่นอนนะครับเอาละครับดวงชะตาที่เกิดในราศีธนูมาคอนเฟิร์มกันเลยดีกว่าว่าปีแปดดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับต้องบอกว่าราศีธนูเนี่ยจัดว่าเป็นหนึ่งราศีที่ดวงดีเหมือนกันนะเพราะเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะฮะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นดาวโชคลาภเป็นดาวแห่งโชคหรือว่าถ้าในโหราศาสตร์สากลก็จะบอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จหรือโชคลาภเลยนะฮะเข้าเล็งดวงชะตาฮะคืออยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วผลักความดีงามเนี่ยมาสู่ราศีธนูเลยโอ้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่มันก็ไม่ได้ว่าจะดีไปทั้งหมดนะแต่โดยภาพรวมคือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนคนราศีธนูเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างเรียบง่ายเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรฟุ้งเฟ้อนะครับมีความรอบคอบเจ้าระเบียบแต่บางครั้งเนี่ยก็เป็นคนที่เจ้าระเบียบเกินไปจนกลายเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกในสายตาคนอื่นนะครับเป็นคนชอบค้นคว้าหาความรู้นะฮะเป็นครูที่ดีมากๆนะฮะพูดจาชอบสั่งชอบสอนเพราะฉะนั้นวาสนาราศีธนูเนี่ยนะฮะเป็นคนที่จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินอย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าในช่วงต้นๆชีวิตจะรุ่มรุ่มดอนดอนเรียกได้ว่าบางคนอาจจะลำบากในช่วงต้นนะแต่สบายในตอนปลายด้วยความที่มีดาวพฤหัสบดีนะฮะเป็นเจ้าเรือนเนี่ยเพราะฉะนั้นคนราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมในจิตใจแล้วก็มักที่จะเป็นคนที่อารมณ์ออกแนว introvert นะหรือเป็นคนโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบให้ใครมายุ่งไม่ชอบให้ใคร มาวุ่นวายกับชีวิตมากนักนะครับบางทีชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิหรือชอบอ่านหนังสือชอบทำอะไรคนเดียวเป็นลักษณะนั้นนะครับคนราศีธนูเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะก็อาจจะแต่งงานช้าหรือว่าวิวาเหาะไปเลยเออนะคือไม่แต่งไปเลยเพราะว่าเป็นคนช่างเลือกพิถีพิถันนะครับแล้วก็ถ้าจะหาความโรแมนติกจากคนราศีธนูเนี่ยต้องบอกไม่มีคนราศีธนูไม่ค่อยโรแมนติกแต่อย่าคนอื่นมาโรแมนติกกับตัวเองนะครับคนราศีธนูส่วนมากเนี่ยด้วยความที่เป็นดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนเนี่ยนะฮะก็มักที่จะมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของศาสนาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์โบราณแล้วก็เป็นลักษณะเจ้าเรือนเนี่ยเป็นครูด้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นครูสูงเป็นคนที่มีบุญวาสนาเก่าเรียกได้ว่ามีกรรมที่ดีที่ต้องรับแล้วก็อาจจะมีกรรมเก่าบางอย่างที่ต้องชดใช้คนราศีธนูเนี่ยนะฮะมักจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือว่าพวกเจ้านายหรือคนที่มีอำนาจเนี่ยอยู่เป็นประจำเลยนะฮะด้วยความที่ตัวเองนั้นเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าตรงโผงผางไม่ชอบเลียแข้งเลียขาใครคนราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่ากว่าจะสำเร็จก็ต้องเหนื่อยนะฮะเพราะว่าทำอะไรเนี่ยก็ต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคให้คอยแก้ไขตลอดเวลาเลยคนราศีธนูเนี่ยนะฮะมักบ่นครับว่าเอ๊ะชีวิตเนี่ยเป็นอะไรนะทำไมทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเลยนะฮะทำดีก็ไม่ได้ดีอย่างเงี้ยนะฮะอยู่บ่อยครั้งจริงๆไม่เกี่ยวฮะมันเกี่ยวกับเรื่องของโชคจังหวะแล้วก็เรื่องของบุญบารมีกรรมในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นฮะคนราศีธนูเนี่ยนะฮะมักจะต้องรับภาระจะต้องแบกทุกข์นะฮะบางทีเนี่ยด้วยความที่เราไปยุ่งเรื่องคนอื่นเนี่ยต้องไปรับภาระทางการเงินเพราะเราไปช่วยหรือไปค้ำประกันนะฮะหรือไปรับรองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวเองเดือดร้อนนะฮะที่ตัวเองไม่ได้ทำอยู่บ่อยครั้งคนราศีธนูเนี่ยนะฮะด้วยความที่เป็นราศีแห่งครูนะฮะครูเป็นเจ้าเรือนก็เป็นคนที่คนอื่นชอบปรึกษาเยอะเป็นคนแก้ปัญหาคนอื่นได้ดีนะฮะแต่ตัวเองเนี่ยมักที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้เออหรือเวลาตัวเองมีปัญหาก็มักจะไม่ค่อยมีคนมาให้คำปรึกษาเพราะนั้นโรคภัยไข้เจ็บครับโดยพื้นฐานคนราศีธนูมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารเนาะระบบขับถ่ายนะครับหรือโรคเกี่ยวพันกับปอดและตับตรงจุดนี้นะฮะสำหรับดวงชะตาโดยหลักเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยนะว่าในปี หกแปดนะครับดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะโคจรเข้าเรือนปัตตนิเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกนะฮะถ้าคนเกิดราศีธนูในช่วงนี้นะครับอยู่ในวัยล่ำวัยเรียนต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีมากๆมีโอกาสที่จะสำเร็จด้านการศึกษาแล้วก็มีโอกาสที่จะเรียนในชั้นที่สูงขึ้นมีสติปัญญาสูงแต่ในปี หกแปดเนี่ยต้องบอกนะครับว่าคนราศีธนูจะมีโชคในการทำเงินและการเงินอย่างดีเลยถ้าโสดอยู่มีโอกาสได้คู่ครองที่มีการศึกษาสูงนะฮะชัดเจนมากๆเลยนะคัมภีร์พระสบดีชาดกก็บอกว่าคุณเองจะได้รับข่าวดีนะครับบางอย่างเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือได้เงินก้อนจากคนที่เป็นบิดานะครับหรือว่าผู้ใหญ่นะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้โปรเจกต์ให้งานดีๆมานะครับที่เกี่ยวข้องกับการประมูลนะฮะหรือเรื่องของคนมีสีอะไรต่างๆนานาทำราชการมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับคัมภีร์ผลติปิกานะครับกล่าวว่าคุณจะได้คู่ครองหรือคนรักที่ดี พร้อมด้วยลูกเต้าและมีจิตอบอ้อมอารีเพราะฉะนั้นครับถ้าช่วงนี้ไม่มีลูกจะมีโอกาสมีลูกรวมถึงถ้ามีปัญหากับลูกทะเลาะกับลูกนะครับพูดคุยเปิดอกกันก็จะสามารถกลับมาปลองดองกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับคัมภีร์สราวลีกล่าวว่าคุณเองจะรูปร่างสวยงามงดงามขึ้นนั่นหมายความว่าในปีหกแปดนั้นคุณอาจจะสวยขึ้นนะหรืออาจจะหล่อขึ้นนะคือเรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่าตกจากหุบเหวของความเสื่อมโทรมของหน้าตานะเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนเรามีออร่าขึ้นนะฮะเอาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็โสดอยู่จะมีภรรยาและสามีที่ดีแล้วก็จะพึ่งพาได้มากกว่าบิดาของตัวเองด้วยคุณเองจะเป็นนักพูดเป็นนักกวีหรือเป็นหัวหน้าผู้คนและจะเป็นผู้มีชื่อเสียงในการเล่าเรื่องเออนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าโสดอยู่นะครับในปีหกแปดคุณจะได้เจอคนรักคู่ครองที่สามารถดูแลคุณได้มากกว่าบิดาของคุณด้วยอันนี้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับการพูดการแต่งเรื่องแต่งราวนะฮะเขียนเรื่องเขียนนิยายเล่าเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็ดีมากมีโอกาสจะเป็นหัวหน้าผู้คนแล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องการเล่าเรื่องคัมภีร์ชามติกาจินดามณีนะฮะกล่าวว่าคนราศีธนูนะฮะจะมีความรู้และสติปัญญาสูงมากแต่ต้องระมัดระวังอย่างมากในเรื่องของเพศตรงข้ามคุณเองในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีอำนาจและหล่อเหลาสวยงามเป็นอันมากนี่ก็บ่งบอกถึงความหน้าตาดีนะครับต้องบอกว่าภพปัตตนิเนี่ยนะฮะหรือภพที่เจ็ดนะที่ดาวพฤหัสไปอยู่เนี่ยความหมายนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของทางเกี่ยวข้องกับทางโลกเรื่องเกี่ยวกับโลกิยะเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองกิเลสเงินทองอะไรต่างๆนานานะครับความสัมพันธ์เรื่องของต่างประเทศชีวิตในด้านของการจับจ่ายใช้สอยการทำมาหาได้เพราะนั้นเมื่อดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ดาวพฤหัสเป็นตำแหน่งโชคก็จะบันดาลสิ่งเหล่านี้ให้กับคนราศีธนูโดยไม่ต้องสงสัยเลยนะครับชีวิตในด้านดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยจะเต็มไปด้วยความราบรื่นแม้แต่ในการทำมาหากินการคบหาสมาคมกับผู้อื่นและการทำงานร่วมกับผู้อื่นการลงทุนร่วมกับผู้อื่นก็จะสามารถวางใจได้และประสบความสำเร็จราบรื่นทุกประการเลยนะครับเป็นดวงชะตาที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีบุญวาสนาชีวิตมีแต่ได้ก็ได้ทำหรือไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่เพราะมีคนอื่นจะทำให้และคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะฮะตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเพราะนั้นครับพฤหัสที่เล็งนะฮะจะนำโชคชะตาให้คุณเนี่ยไปประสบกับโชคและความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงแต่ยังไงก็ตามครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาในชีวิตนะเหนื่อยหน่ายมีปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายก็ขอให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเรื่องที่ได้เนี่ยมันต้องได้แน่นอนแต่ว่ามันจะต้องรอคอยนิดหนึ่งนะฮะช้าหรือนานหรือน่าเบื่อหน่ายแค่ไหนก็ตามคุณเองได้และประสบความสำเร็จในสุดท้ายอันนี้ชัดเจนอย่างแน่นอนเลยนะฮะตรงนี้ก็ต้องขอคอนเฟิร์มกับท่านเลยนะครับนี่ก็คือดวงชะตาภาพรวมนะฮะของราศีธนูนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกได้ว่าเป็นดวงชะตาที่ดีมากๆทีเดียวแต่ก็อาจจะมีเรื่องไม่ดีบางประการก็สิ่งไหนที่ดีก็จดจำเอาไว้นะฮะเป็นกำลังใจสิ่งไหนที่ไม่ดีก็มีสติครับเพื่อที่จะดูแล้วก็ไม่ประมาทนะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายพระองค์นั้นนะฮะเมื่อรวบรวมเพียงประโยคเดียวคือจงทำกิจทั้งหลายทั้งปวงของเธอด้วยความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนี่คือปัจฉิมวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่พระองค์ตรัสไว้ก่อนพระองค์จะปรินิพพานนะครับไรหนุนดวงชะตา ของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ